สวัสดีครับพวกผมตั้มจากช่อง สาม นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของหนี้กยศนะครับสำหรับใครที่ทำการกู้หนี้กยศเรียนนะครับผมเมื่อถึงเวลาเราก็ต้องใช้ใช่ไหมครับไม่ว่ายังไงเราก็ต้องใช้นะครับผมถึงเราจะหนีหนี้ยังไงแต่ว่าหนี้ก็จะตามเราไปนะครับแต่ว่าถึงเราใช้หนี้เราก็สามารถจัดพอร์ตการลงทุนได้นะครับผมซึ่งคลิปนี้ ผมจะพาไปดูว่าเราจะมีวิธีในการจัดพอร์ตลงทุนยังไงให้หนี้กยศเนี่ยมันหมดเร็วขึ้น แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนแล้วก็ความมั่นคงให้กับชีวิตของเราได้นะครับซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมซึ่งผม จากการลงทุนแล้วก็ทดลองมานะครับผมซึ่งจะผิดจะถูกหรือเปล่ามันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับชอบไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมก็ถ้าไม่ชอบก็ผมก็ไม่ว่าอะไรก็สามารถปิดคลิปได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครสนใจเนื้อหาเรื่องนี้ก็อย่าเพิ่งกดข้ามไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราควรจะจัดพอร์ตยังไงนะครับผม ก่อนอื่นนะครับในส่วนนี้ผมจะบอกว่า ถ้าการจัดพอร์ตเนี้ยถ้ามันจะได้ผลนะ เราต้องอยู่กับพอร์ตเนี้ยประมาณสามปีขึ้นไป แล้วมันจะเห็นน้ำเห็นเนื้อเห็นมีเงินขึ้นมานะครับผมว่าเราควรจะทำยังไงต่อกับมันนะครับผมอ่ะในส่วนแรก ในส่วนแรกอธิบายก่อนว่ากยศเนี่ยเราต้องใช้หนี้ทั้งหมดสิบห้าปีนะครับอัตราดอกเบี้ยมันก็ขึ้นปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ปัจจุบันน่ะมันมีการหัก ผ่านบัญชีอาจจะเป็น ผ่านบัญชีพันหนึ่งสองพันแล้วแต่ที่นะครับถ้าเราทำงาน ตอนนี้รู้สึกว่ารุ่นน้องผมนะจะโดนบังคับให้หักบัญชีนะครับผมอยู่ที่ พันสองร้อย ผมก็หักอยู่เหมือนกัน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเราจะได้ไม่ผิดนัดชำระหนี้แต่ว่าเราก็อยากที่จะ ให้มันหมดเร็วนะครับอ่ะมีวิธียังไง ผมแบ่งการลงทุนเป็นทั้งหมดนะครับสี่วิธีสี่ส่วนนะในร้อยส่วน นั่นหมายถึงว่า เงินเดือนออกมาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลังจากที่เราหักค่าใช้จ่ายค่าบ้าน ค่าส่งให้พ่อให้แม่หรือว่าอะไรต่างๆแล้วนะ เราควรจะมาลงทุนก่อนที่เราจะไปใช้ทำอย่างอื่นนะครับ ส่วนแรกนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราควรซื้อกองทุนหุ้นต่างประเทศที่เป็น RMF RMF หมายถึงว่ากองทุนที่ใช้หักภาษีแต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่าไอเนี้ยมันจะเป็นเงินเกษียณเราในหลังที่เราหลังเกษียณเพราะว่าถ้าคุณลงทุนในกองทุนเนี้ย เมื่ออายุ ห้าสิบห้า คุณถึงสามารถที่จะ ขายเอาเงินมาได้ในส่วนเนี้ยผมอยากให้ทุกคนมีไว้เพราะว่า ชีวิตหลังเกษียณเราอ่ะมันต้องใช้เงิน หรือคุณอาจจะไปหวังเป็นข้าราชการข้าราชการเนี่ยหวังกองทุนเกษียณมันมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับหรือว่าจะหวังให้ลูกลูกเรามาเลี้ยงเราบางทีมันมันก็ยุ่งยากนะนะครับซื้อไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอซื้อไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซื้อไว้แล้วก็ลืมไปเลยแล้วก็ให้แนะนำเป็นกองทุนต่างประเทศเพราะว่าต่างประเทศอ่ะเศรษฐกิจมันดี นะครับผมมันก็สามารถไปได้ในส่วนนี้เอาไว้ลดหย่อนภาษี ต่อมา อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ให้คุณซื้อกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปีมันจะเป็นชื่อต่างๆนะ อย่างฟิก หนึ่งถึงสาม ปีพวกเนี้ย ทำไมต้องซื้อตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเงินส่วนเนี้ย มันเป็นการพักเงิน ทำให้เงินมันไม่หายไปสำหรับเงินเฟ้อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นั่นหมายถึงว่า ข้อดีของกองทุนเนี้ยเมื่อคุณซื้อถ้าคุณมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะ ขายวันนี้พรุ่งนี้ได้เงิน ขายวันจันทร์วันอังคารได้เงิน ขายวันศุกร์วันจันทร์ได้เงิน นั่นหมายถึงว่า กองทุนเนี้ย คุณจะต้องขายมันเพื่อมาใช้หนี้กยศกยศ ปีละครั้ง ปีละครั้งย้ำนะปีละครั้งเพื่อทำให้เงินต้นอ่ะมันหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าในส่วนนี้นะต่อมากองทุนเทค จีน ให้ผมให้เลือกเป็นกองทุนเทคโนโลยีของจีนเพราะว่าจีนมีความ ที่บริษัทเทคโนโลยี สูงมากเจริญเติบโตมากแต่มันก็จะมีความเสี่ยงพอสมควร ให้ลงทุนแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอในกรณีที่อ่า บางปีมันอาจจะไม่โตแต่บางปีมันอาจจะโตซึ่งผมทดลองแล้วจีนมันโตนะมันโตเรื่อยๆเพราะว่าที่รัฐบาลจีนอ่ะเขาส่งเสริม ในส่วนเนี้ย ในกรณีที่เรา ถือมาทบสามปี สามถึงห้า ปีเนี่ย เราอยากจะปิดเราก็ขายมันแล้วก็มาใช้หนี้กยศได้ นะครับอ่าต่อมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณไปซื้อหุ้นปันผล อาจจะเลือกมาสักตัวในของ set setHD ก็ได้ ทำไมต้องซื้อหุ้นปันผล เพราะว่าคุณจะได้เงินปันผลส่วนนี้ เอาเงินปันผลส่วนนี้คุณอย่าใช้นะ ให้คุณเอากลับมาซื้อกองทุนนี้ กองทุนนี้ เพื่อให้มันโตขึ้น เงินมันจะงอกเงยเป็นการทบต้นทบดอก เมื่อถึงเวลาคุณก็กองทุนนี้มันจะโตขึ้น คุณก็สามารถขายเพื่อใช้หนี้กยศได้ ในส่วนนี้ แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ว่ามันมันจะมีเงินปันผลเข้ามา มันก็จะโตโดยอัตโนมัตินะครับอ่า โดยสัดส่วนผมแบ่งกันอย่างนี้ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีคำถามว่า เราจะซื้อที่ไหนนะครับ อ่าโอเค ผมแนะนำนะให้ซื้อผ่านพวกโบรกเกอร์ที่เป็นโบรกเกอร์รวม ไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องไปผ่านธนาคารแบบโบรกเกอร์แบบกรุงไทยกสิกรหรือว่าทหารไทยพวกเนี้ย ผมแนะนำให้คุณไปสมัครพวก World Magic หรือว่า Finofina อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นเหมือนโบรกเกอร์ คุณสมัครที่เดียวเนี่ยคุณจะสามารถซื้อได้ทั้งหมด สิบเก้า บลจ.คุณสามารถช็อปได้เลย ช็อปได้เลยว่าคุณจะเลือกกองทุนของบลจ.ไหน มันง่ายกว่านะครับหรือว่า Finopina เหมือนกันก็ทำได้เหมือนกันง่ายกว่า ส่วนหุ้นคุณก็สามารถไปเลือกโบรกเกอร์ไหนที่คุณชอบ ทางการกรุงเทพกรุงไทยต่างๆก็ซื้อไว้ อย่างนั้นก็ได้ผมว่าดีโอเคกว่านะครับ อ่ะทีนี้ ขอกลับมาหน้านี้ก่อน ทีนี้นะครับในส่วนเนี้ย พอร์ตเนี้ยมันจะโตหรือเปล่ามันต้องใช้ประมาณสาม สามปีเพราะว่าระยะเวลาสามปีเนี่ย หนึ่ง หนึ่งปีมันมันยังไม่เห็นผลหรอกเพราะว่าเงินมันยังไม่เยอะ แต่พอผ่านไปสามปี กองทุนคุณจะเริ่มโต อย่างเช่นสมมติว่าคุณ อ่า เดี๋ยวผมขอเปิดนี้หน่อย สมมุติว่าคุณ ซื้อกองทุนของตราสารหนี้เนี่ย เดือนละพัน หนึ่งปีก็หมื่นสองนะครับ สามปีเท่าไหร่อ่ะสามปีนะ คูณสาม สามหมื่นหก ไอตอนสามหมื่นหกนี้นะ คุณคุณเริ่มแล้ว พอครบสามปีอ่ะ คุณก็อยากจะอาจจะ ขายทั้งสามหมื่นหกเนี้ย เพื่อไปโปะในกยศ ทำให้ มันลดลง หรือ คุณอาจจะขายไปสักครึ่งหนึ่ง เพื่อโปะ ทำให้หนี้กยศมันลดลง ในส่วนนี้คุณก็มีเงินแล้วที่จะโปะ ในส่วนนี้ หุ้นมันก็โตขึ้น ได้เงินปันผลด้วย แล้วพอเงินปันผลคุณก็กลับมาที่ตรงนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าเงิน สามหมื่น เนี่ยมันมันไม่ใช่แค่ สามหมื่น หรอกถ้าคุณยังถ้าคุณยังลงทุนไปเรื่อยๆแล้วก็นำเงินปันผลนะมาทบที่กองทุนตราสารหนี้เนี่ย มันอาจจะเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็ได้ นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราก็สามารถปิดหนี้ได้เร็วขึ้น นะครับปิดหนี้ได้เร็วขึ้น อ่า สามปีผมคิดว่าคุณน่าจะเห็นผลเห็นช่องทางว่าจะสามารถปิดหนี้ยังไงนะครับ ส่วน ระหว่างทางคุณจะเจออะไร อย่างนี้นะ คุณจะเจอสิ่งนี้ คุณจะต้องประหยัด คุณจะเจอกับแรงเสียดทานจากคนรอบข้าง อาจจะเป็นคนใกล้ตัว คนไกลตัวว่าทำไมไม่มีเวลาไปสังสรรค์ ทำไมไม่สามารถที่จะไปเที่ยวตรงนี้ได้ เงินจะเก็บเงินไว้ทำไม ทำไมไม่ซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ทำไมไม่ไปเข้าร้านเหล้า คือไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามา ผมบอกได้คำเดียวว่าสู้ๆครับ จิตใจแข็งไว้ เพราะว่าถ้าคุณสามารถเก็บได้ถึง สามถึงห้า ปี เงินพวกนี้มันจะเป็นก้อนใหญ่ๆเลยล่ะ ที่สามารถใช้หนี้เผลอๆเหลืออาจจะสามารถดาวน์รถ หรืออาจจะดาวน์บ้านได้ ถ้าคุณยังเก็บอยู่ แล้วก็มีความเพียรพยายาม ระหว่างทางก็อดทนครับ แล้วก็พยายามอ่านหนังสือดูคลิปเกี่ยวกับด้านลงทุน หาความรู้ พอถ้าคุณยังลงทุนถึงประมาณ สามถึงห้า ปี ตอนนั้นน่ะ ความรู้ด้านการลงทุนคุณน่ะ เยอะแล้ว เยอะ แล้วก็คุณก็มีเงินแล้ว เพราะว่า นี่ไงครับ คุณมีเงินจากส่วนของกองทุนเนี้ย ทั้งสามตัวเนี้ย คุณอาจจะเจอช่องทางว่า อยากเปิดร้าน อยากประกอบธุรกิจอะไรต่างๆ คุณก็ขายกองทุนนี้สิ ขายหุ้นปันผลสิ เพื่อเอาไปลงทุน เห็นไหมครับว่าพอครบ สามถึงห้า ปีเรามีความรู้ด้านลงทุน เราก็มีสินทรัพย์พร้อมที่จะลงทุน ออมตั้งแต่วันนี้ สู้ตั้งแต่วันนี้ครับผม อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนครับผม สำหรับวันนี้ผมตั้มจากช่องสามนาทีก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ